อันนี้เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะคะ แอบบอกให้นะ ใครที่บอกว่าเอ้ยฉันหั่นไส้หมูหยองยากจังเลย หั่นเท่าไหร่ก็หั่นไม่สวยนะคะทำยังไงดี นี่ถ้าเป็นไส้แบบนี้นะ หมูหยองคู่กับอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามเอาหมูหยองไว้ด้านล่างนะคะ เทคนิคการหั่นหมูหยองให้สวยนะคะเนาะเอาหมูหยองไว้ด้านล่าง แล้วเอาไส้ที่หั่นง่ายๆอ่ะไว้ด้านบนนะคะ แบบนี้เลยนะ เมื่อใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะตัดนะ พยายามสังเกตตัวขนมปังว่ามันวางเท่ากันแล้วหรือยังนะ เดี๋ยวเวลาตัดมันจะเบี้ยว พยายามสังเกตก่อนตัดเนาะ เมื่อสังเกตแล้วว่ามันเท่ากัน เราก็เอามีดนะคะ มาวางเลยค่ะทะแยงมุมแบบนี้ มุมบนและมุมล่างต้องเท่ากันนะคะ เมื่อเราวางเท่ากันแล้วปุ๊บเราก็ทำการตัดเลย เวลาตัดนะคะ ใช้วิธีการเลื่อยการเฉือนนะคะ ห้ามกดมีดห้ามกดขนมปังนะ ใช้วิธีการเลื่อยแบบนี้ มือข้างนี้ว่างอยู่ใช่ไหมคะ เอามือเนี่ยช่วยประคองไว้ เวลาเราเฉือนไปเฉือนมาปุ๊บเนี่ย มันอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งแตกกระจายได้ถ้าเราไม่ช่วยประคองไว้เนาะ ช่วยประคองไว้เท่านั้นนะคะ ห้ามกดแล้วก็ เลื่อยเฉือนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะขาด นี่ค่ะ ขาดแล้ว เห็นไหมคะ ไม่มีรอยยุบของใบมีดแล้วก็นิ้วมือเลยนะเนาะก็เราด้วยความที่เราเนี่ยห้ามกดนะคะ ถ้าเราไปกดปุ๊บเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวขนมปังเรายุบไส้ก็จะยุบตามไปด้วยนะคะ พยายามอย่ากดเนาะ เมื่อตัดออกมาแล้วนี่ค่ะ ดูกันไส้ของเราแตกฟูน่าทานขนาดไหน 1 2 3 อันนี้คือหมูหยองกับพิซซ่านะคะ นี่ เห็นไหมแตกฟูน่าทานเลย